เชยคางค่ะ เงยหน้าขึ้นไปให้สุดเลย มองตรง อ่า เงยหน้าขึ้น มองตรง ทีนี้อ้อมมือไปด้านหลัง เอาแขนไขว้หลังธรรมดาเลยค่ะ แขนไขว้หลังเลย ทีนี้ให้ทุกคนหายใจเข้าหนึ่งที เก็บคางนะคะ โก่งหลังตัวกลมๆ โค้งหลังเหมือนจะเอากลางศีรษะปักไปที่พื้น ให้คิดแบบนั้นค่ะ โก่งลงไปกลมๆ เกือบๆถึงพื้นนะคะ หายใจออกค่ะ ตรงนี้เลย หายใจออก มันจะร้าวๆไปบริเวณหลังคอนิดนึง ม้วนตัวขึ้นมาค่ะ เชยคางสุดท้าย อ่ะ อีกรอบนึงค่ะทุกคน หายใจเข้า เก็บคาง ก้มลงค่ะ โก่งนะคะ เหมือนเราพยายามให้น้ำหนักไปอยู่ที่สะโพก ปล่อยคอลงไป ตัวกลมๆหลังโก่งๆค่ะ เราจะเป็นการคลายช่วงคอบ่าไหล่ได้ดีมาก และหายใจออกจนหมดก้มลงไป หายใจเข้าม้วนตัวกลับขึ้นมาค่ะ ให้ศีรษะขึ้นสุดท้าย และปล่อยแขนลงหายใจออกให้หมด